มันอาบน้ำมันบอกนะ
มันไปบอกว่าเรียนมัน
มันเอาก๋วยเตี๋ยวให้กูไปก้อนเนี่ยอันนี้นี่มันบอกอาบน้ำก้อนมัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็
ไม่ได้พัวถ้าเป็นพอเลย
เดินทาง
ป้าก็
พอลืมตื่น
ลอง
ป้าไทย
พอโต๊ะ
ท้องก่อนเดิน
บ้านกินข้าวรอง
เออก็ธรรมดา
ทางนะคะ
ท้องเร็ว
มันหยิบ
ก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางนะคะ ข้าว เหนียวกับไข่ต้ม
ไข่ต้ม
โอ้นี่แหละของแซ่บ
ป้าไม่เอาโรยเกลือ
เมื่อคืนนี้แม่ดาก็กินไข่ต้มหนึ่งใบกับข้าวต้มสองสามห่อ
ข้าวต้มไข่ต้มทรงพลัง
อืม อ่ะใส่กินใส่ซอสแม็กกี้ก็แซ่บเด้อไม่แค่ข้าวเหนียวเฉยๆก็แซ่บ
ไข่สุก50-50
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อไข่ยางมะตูม
ไข่ยางมะตูม
ไม่ตูมแล้วเนี่ย
เสือมากินข้าว
มันไม่ตูมแล้วไข่
ไข่อะไร
มากินข้าวเร็ว
น้ำท่วม
ไข่น้ำท่วมโอ
รองท้องรอง้
เออไข่
เป็นน้ำตวงหรอ
ท้อง
ต้องน้ำท่วมก่อนถึงจะยางมะตูม
ไปเร็ว อืม
ข้าวเหนียวนะ
จ้ะข้าวเหนียว
เอา
โอ
เอามุกป้ามาใช้โรยเกลือกินได้
้
เออเอาโรยเกลือโรยเกลือ
วันนี้ทรายน้อยไปเหรอทรายน้อย
ดูรองเท้าก่อนไม่ต้องถามดูรอง้เท้าก่อน
โอ ยดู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 
รองเท้าจะสีสันมากล่อสายฟ้า
เออรองเท้าที่ FC ส่งมาให้สวยมาก
สวยสวย
ป้าบัวส่งให้
เออใครนะ
อ่ะ
ป้าบัว
ป้าบัวส่งรองเท้าให้เสือสวยนั่นเขาใส่เลย
เขา แบบว่าเลือกสีให้
ไม่ได้เลิกแล้วมันเลยสี
บ่
อืม
นี้
มันสวยนะ
อืม
เป็นสิ่งที่ อยากได้พอดี
เป็นสีที่เสือชอบ
ใส่สีฟ้าเข้าใส่เสื้อสีฟ้าเข้าไปก็เข้ากันแล้ว
สวยเนาะ
อืม
เออ
ส่งมา
ป้าดาไปกินไหม
เชื่อเหอะ
อืมกินตอนไหนก็ได้
บอก
พี่วัดไปส่งปุ๊บพี่
เราน่ะ
อืม
วัดย้อนกลับมาอีกเชื่อไหม
เมื่อว่า
ไม่ได้ไปเลย
จะกิน
กินตอนไหนก็ได้
ไม่กลับมาหรอก
อีกอันนึงอะไรนั่น
เฮ้ย จะยศมาจริงๆเหรอ
อืมให้เราเอา
นี่มาทำอะไรอ่ะ
เดาเหรอเดาใจเหรอ
ไม่เดาใจ
อืม
ไม่ได้ต้องมารับป้าที่บ้านกับเสือ
อืม เสือป้าไทยบ้านปุ๊นะคะ
เป็นความตั้งใจใช่ไหม
จ้ะ
ขนาดไม่ใช่ยังไปถึงบ้าน
พวกเราก็ยาชีแอนป้าดานะคะอยู่
ก็แล้วมันไปรอวันนอนก็ได้ก็รอน่ะ
นะคะเพราะ พอจะอยู่ทำงาน
ไม่ไปพร้อมก็ได้เบียดสามไปข้างหลังก็ได้
อืม
เกรงใจเด็กๆนะ
โอ้ย
อุ้ยเด็กน่ารักมาแล้วเสือเลีกก่อนเสือเลีกแป๊บนึงเด็ก
ตัวจะจ่อย
เด็กที่ไหน
น่ารักมา นี่ไงเด็กน่ารักนี่ไง
เด็กที่ไหน
ตาล้มลุก
นี่
<laughs> ตุ๊กตาล้มลุก
ไม่น้องแอนก็อย่างนี้มันน่ารักดีเออ
แล้วไข่ต้ม
ลูกสาว
เอาไปซื้อปิ้งแล้วระหว่างทางก็ได้แต่พอดีค่อยนั่งรอ
ฝากบอกป้าด้วย ฝากเยี่ยมอ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะวันนี้เราจะตีตัวตัวเนื้อ
ฮะ
ตีตัวนอน
ที่ตั๋วนอน
ตีตัวนอน
<laughs> บรรยากาศก็ดีนะฝนตก
ไม่ได้มีใครห้ามหรอกเพราะว่าไม่ได้ขับรถอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนเถอะ
เออนอนเลยนอนบนรถไปเลยน้องแอนเลย เออ
ตีตัวนอน
อืม
ยาก็กำลังอุ่นข้าวต้มอยู่
อืม ไข่ไข่
อืม
ไข่ อืม กินง่ายๆ
ไม่ใช่ไข่ยางมะตูมแต่เป็นไข่ลาวา
อืม
ไหล อืม
วันนี้ไปรษณีย์มารับของนะวันนี้นะมันไม่มีใครอยู่
อืม
มันเข้ามารับของ
เติมพลังก่อนเดินทาง
แจกมั้ง
ชายน้อยไม่อยู่ก็สวก็เหงาแล้วนี่สามเท่านี่
อันนี้ชายน้อยบ่นี่
เอา
<laughs> เออ
เจ้าก็เลี้ยงวัวไปจะยากอะไรหรอกจะเหงาอะไร
เอ
เออ
แกก็
อ
ไม่มีอะไรเหงาเลย
ทำวัวหายอีกก็ได้
ฮะ
ไม่มีอะไรเหงาเลย
ทำวัวหายอีกก็ไม่เหงาเลยแหละคราวเนี้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
เออตามหาวัวอ่ะ
คอนเทนต์นี้ไม่เอาแล้วป้า
ปล่อยวัวให้หายไปก็เอาแล้ว
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อยู่สามคน
โอ้ยป้าดาบอกว่า
มันทารั่วเหรอ
ชายน้อยไม่อยู่เหงาป้าบอกให้ปล่อยวัวเลย รับรอง
ขายเหงา
ฮะปล่อยบัว
ขายเหงา
เออ
<laughs>
ปล่อยวัวเลย
คลายเหงาไง
คราวที่แล้ว1 วัน 1 คืนคราวนี้อาจจะเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
เออ
เออ
ไม่กล้าไม่กล้า
เออ
บันเทิง
อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบเหงานะ
ไม่กล้าให้คลาดสายตา
อืม
เลือกเอาจะปล่อยงัวหรือปล่อยหมาเลือก
เออ
เอ
เอาเลย
เดี๋ยวนี้
อ
ถ้าปล่อยหมาก็จะไวหน่อยมันวิ่ง
เออ
โอ้โหนี่ไม่ สุดยอดเลย
ทุกวันนี้ผวาตลอดแล้วแต่เผลอๆแล้วอุ้ยวัวยังอยู่ไหมเออ
แป๊บเดียวอ่ะอืม
อุ้ยวัวยังอยู่ไหมต้องคอยส่อง
เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วไง
ไอ้
ไม่คลาดสายตานะ
พี่นี่แก อันนั้นหรือเปล่าที่ว่าเย็บไอ้ตะข่ายสีฟ้าน่ะสรุปว่าแกได้เย็บไหมแกได้
อืม
อ้าวไปกินเมื่อกี้
คุยเปล่า
ต้องถามย่า
ฮะ ย่า
ย่า
สรุปเลยว่าไอ้ตะข่ายสีฟ้าน่ะได้ทำหรือเปล่า
นิดบอก
อืม
เขาเอาอันแผงเอาหลอดไฟมาแล้วแล้วก็ไปยิง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะซื้อมางั้นน่ะ
แผงไฟโซลาร์เซลล์
อืม
เผื่อมันมีแมนมีอะไร
มันเอาไฟอะไรอยู่ มีอยู่แล้วแม่
เออ
ซื้อมาเสริม
ไม่ก็เสริมให้วัวไป
แล้วเขาเอ็ดหลังคาอ้อนั่นละหลังคาหญิงอ้อมองดังไฟมองหูแล้วมันก็มันเป๊ะ
โอเค
ไอ้ที่เนี่ย
อืม
กินข้าวยัง นี่ไงผมต้มให้
ถ้าไปกินกลางทาง
กินอะไรกลางทาง
กินเซเว่น
กินกลางใจเสือ โอ้
มัน
เสือไม่น่าถามเลยเนี่ย
มันเช้าเกินไป
อ๋อ
ก็เซเว่นไง
ใช่บางคนเขาไม่เน้นกินเช้ามัน
ก็อุดหนุนเขาก่อน
เขาเด็กเซเว่นเขาเด็กเซ
เช้าเกิน
เอาเด็กเซเว่น
เว่น
เป็นทำตัวเป็นมินน้อยไปได้
มันเป็นอามินน้อย
ไม่เขาเป็น
ไม่เสือ
ไง
อะไรนะ
บางทีเขาไม่กินเช้า
เป็นน้ามินน้อยหรือเปล่า
คือท้องยังไม่รับ
เป็นป้า
เป็นป้า
ไข่
นะก็นี่ค่ะ
อ๋อ
ต้มไหมยังน่ะ
คนเตรียมเดินทางนะ
ต้มแล้วต้มแล้ว
อ่ะพลขับมาหรือยังพลขับนี่
รอบข้าวต้มเป็นน้ำท่วม
ยัง
พลขับก็ปูกระเบื้องให้ป้าเนาะก็ดึกหน่อยก็อาจจะ
อืม
นี่ไงกำลังกำลังตอบ
ตื่นช้านะวันนี้ เพราะคนปูกระเบื้อง
สวัสดีค่ะต้อง
สรุปเมื่อ
นะคะ
ขออภัยนะคะ
คืนอ่ะ มันเป็นสีแดงไหม
ป่านนี้
มีใครชอบไหม
ยังไม่ได้ตามเลย
เงือ
เมื่อคืนใครได้
แล้วแอนแล้วหู
อ๋อป่านนี้ชะเง้อหา
ดูอะไรนะปรากฏการณ์พระจันทร์แดงมาก
เพื่อน
แล้ว
คุณสมฤดีปิดด่านนะจ้า
อ้าว
วันนี้เราไม่ได้เอาวัวออกนะฝนตก
เมื่อคืนนะที่บ้านเราไม่หลับเลยนะเรา
คุณภาษา
เราจะไปตัด
ง่วงนอนมาก
อังกฤษนะคะคุณป้ายุ่มนะคุณภาษาอังกฤษ
หญ้ามาให้วัวกิน
คุณผู้ชมท่านใดได้ดูพระจันทร์แดง
พักถึงแล้วยังอ่ะ
คุณเสลิมนะคะยอดวิวน้อย
บ้างเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง
ทำไม
ไม่เอาตอนที่เขา
เหรอ
ใจแอน
ขึ้นรถบอก
ของเด้ง
เอาอยู่ทำไมของเขาเห็นชัด
มันจะต้องว่ามัน
เร่ร่อนไปทั่วเลย
อุ้ยไม่ได้ stop ระยะหนูลงเลย
กล้องเขาคนละกล้อง
บอก
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้
กล้องเดียวกันกับของป้านี่แหละ
อ้าวบอกกล้องใคร
รุ่นเดียวกันเหรอ
กล้องค่อยบอก
ว่าจะไปดูอยู่แต่ว่าค่อยหลับค่อย
อืม
ไม่ที่แอนส่งมาโคตรสวยเลยไม่แตก
นี่
เห็นของแอนถ่ายไหมเดินออกมาจากออฟฟิศอ่ะ
เดี๋ ยวเราไปกินข้าวเหนียวกับซอสแม็ก
เออ
เอา
อืม
กี้นะ
เขาถ่ายไว้อ่ะ
เราชอบอยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆกับซอสแม็กกี้เจาะหยอก
ตอนนั้นนะมันแค่นั้นซื้อ
เอ้าทำไมมีข้าวสีม่วงด้วยย่า
เอาก็ดอกอัญชันเด้ดอกอะไรนะ
เหรอ
รู้ไหมข้าวนี้มาจากไหนอะเมื่อวานเราไปไหนมา
เข้ามาจากวัด
ข้าวมาจากวัด
อ๋อเข้าใจอยู่
เอ อต้องเข้าใจมั่ง
นี่ FC เหยาะ
ข้าวมาจากวัดกินได้3-4 วัน
อร่อยนะนี่
เออ
โอ้ my god
ยิ่ง
แบบไม่ต้องใส่อะไรเลยฮะ
ยิ่งยิ่งอุ่น
ว่าเจ้าจะไปเฮือกโม่ไปแล้วไปกิน
อร่อย อ้าว
ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยยิ่งนิ่ม
อืม อร่อยยิ่งอุ่นยิ่งนิ่ม
เสื้อผมเปียก
อืม อืม
ฮะ อ๋อวิธีตากเสื้อระบบใหม่
เออ
ทันใจ มันชื้นมันแห้งไม่ทัน
เรื่องนี้ซักง่ายตากง่ายแห้งง่าย
อ่า
ใช่
วันนี้ป้าใส่เสื้อสวย
หนาวเลย หนาวหน้ายัง
โอ
โอ้
ใจแค่
อายุยืนอายุยืน
้สุดหล่อ
โอ้
ขี่เข้ามาย่านี้ขี่เข้ามาเออ
ยโอ้ย เอ้ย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 หยอกแม่ละหยอกแม่ละ
<chuckles>
มาแล้วอายุยืนมากเลย
เออ โอ้
พูดถึงไม่ได้
บอกว่ามืด เร็วๆนะพรุ่งนี้แต่เช้าเออเออเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว <chuckles>
ฝนตกหลับดีขนาดนั้น
อะไรมาถึงแม่ปอกอะไรไว้ให้กินเลยน่ะ
เออโอ้โห
มันปอกมาเองมัน
บอกอ้าว
เออ
ไม่ได้กุญแจให้ยืมกุญแจ
นึกว่าแต่แม่ปอกให้โอ้โห
โอ้ยไม่ได้จุดกัน
ดูใช่เทวด
เออ
ขนาดค่อยยังไม่อยากตื่นเลยยังไม่อยากลุกเลยเมื่อเช้านี่
า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
น่ะ มันฝนตกแล้วมัน
พลขับมาแล้วนะคะ
นอนดี
ไปเอารถไปเอารถ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
แม่ไปเอารถ